Last player standing. Spike planted.
โอ้โห
โอ้ยยิงไม่โดน
เฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้ยออกมาด้วย
Last player standing.
เดี๋ยว
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
หลอนไปหมดเลย
Attackers win.
เราว่าเราต้องทำวิธีแบบเปลี่ยนรูปโปรให้เหมือนกันหน่อยวะ
มาแล้วไอ้แก๊งนกเพนกวิน
แก๊งเพนกวิน
มึงเคยเห็นไอ้นี่ปะไอ้การ์ตูนสายลับอะ
เลยมาได้
มาดากัสการ์ ปะมือนะไอ้สัตว์
เพราะเราคือ extra spicy whole beef chicken ย่าง
เคนย
ยอดเอาไอ้เฮีย chicken ย่าง
เฮ้ยมึงเล่นกันดีๆเป็นไหมเนี่ย
เปลี่ยนเหมือนกันเราก็ต้องเลือกตัวละครให้เหมือนกัน
เราก็ต้องอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
เราคือพวกเดียวกัน
ก็ได้ดิ
ไม่เอา smoke เหรอ สุ่ม smoke ไหม
ช่างแม่ง
ไม่ช่างแม่งไม่มีก็ไม่เป็นไม่มีไม่เป็นไร
นี่ตอนที่ผ่านมาเราเล่นปกติอะเราไม่แพ้
เหี้ยสิ้นหวังอ่ะ
เล่นปกติเราจะเล่นปกติแต่ทำไม
ทำไมมึงโอ้
ไม่ได้ตัวอะไร
วันหลังกูจะเป็นหัวตี้ใครก็ห้ามแย่ง
มาแล้วแก๊งเพนกวิน ใครมันขอ smoke กลัว smoke ไม่พอนะไอ้สัตว์ได้มาเต็มเลยล่ะ
เดี๋ยวกูนำทัพเองมา
เย้เขาพูดแล้ว
ไอ้เฮียตายแล้วกูนำทัพหมู่ชิบหายเลยเดี๋ยวเฮีย
ให้มาเลย
ต้องซื้ออะไรอ่ะ
มึงต้องซื้ออะไรมึงซื้อแค่อย่างเดียวเพื่อนแอตตา <laughs> มึงกดซื้อแค่ดาวพอเพื่อนมันซื้อแค่นั้นแหละ
ใช้ยังไงอ่ะ
<laughs>
ใช้กูเข้าไปวางไม่ได้เหรอตอนเนี้ยไม่ได้เหรอ
ได้
อ๋อเขาเข้าเอ็กเหรอ
เออกดแชร์อันติตลอดเวลา
ทุกคนเอาล่ะ ตรงไหนดีนะ จะ
Where are you?
อันไหนคือ smoke อ่ะ อีอ่ะ
อุ้ยไม่ตายแม่งมันโลแล้ว
Enemy down.
ไม่รู้
เอาเจ็บโคตรข้างหลังมาแล้ว
กู
ใครวะ
แม่งช่วยกูเข้าเล่นในไซส์หน่อย
ไหน
One enemy remaining.
สวย
กูล็อกให้อยู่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 
แม่จ๋า
กูล็อกให้อยู่
วางแผนไหม
วางไปแล้ว
วิ่ง
โอ้ยเสียบตาเข้ามาแล้ว
Not ready yet. Hawk out.
โอ้กลับมาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกู
มึงจะบ้าบินกันไปแล้วเดินวนกับกูอยู่ดีไปนั่งคู่
เก็บอะเก็บยังไงใช่ไหม
กด F กด F
ลืมอ่ะ
ไม่สนไม่สนไม่สนเคลียร์ site ก่อนละกันแป๊บนึง bomb ก็ต้องวางฮิวก็ต้องฮิว
Hello there.
smoke mid ดี
ดีแต่มีใครเดินไหม
นี่มึงเดินเข้ามานี่กันก่อน
มึงเป็นใครวะ
ได้เลย
ไปอ้อมจากเอ็มชอบเดิน
พวกมึงต้องอยู่ฝั่งนี้สิมึงอยู่ฝั่งนั้นจะเข้ามาตรงนี้ยังไงกัน ไม่มีใครมีกูคนเดียว
เฮียใจมึงเฮีย
มึงดูปืนกูดิ
เดินไวเดินไว
ตาย
มัดออกเลยเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้วดูตรงกูนะดูตรงกูนะ
ไม่มีมันจะมาเอากูเนี่ย
Finished.
ถังแม่งเลยเฮีย
มีเศษตรงกลางเศษตรงกลางโอ้โห
Spike down B.
มันเล่นในสมองเลย
ยิงมึงแต่โดนกูด้วยสิ
เราไม่อยาก
Last player standing.
เฮ้ย นี่โอ้มันเหลี่ยมอะไรขนาดนั้นวะ
back site หนึ่งนั่นแหละไม่รู้ย้ายยังไง
เศษจะมาไหมเนี่ยหลังเนี่ย มาแม่งเอ้ยมองอยู่ตั้งนาน
ไม่ดูเสร็จเลยอ่ะ
ก็กูมี skin เดียว
ลืมเลยแต่ลืม
กูไม่ใช้ skin นั้นปะไม่มี skin อื่นแล้ว
โอ้ยเข้าไงเนี่ยโทษ
เฮ้ยใครดูตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเอาตาย
ในหน้าขวาระวังโดน
Knocking them.
ฝากบอมหน่อย
อยู่ไหนเนี่ย
เฮียร่างวิญญาณแม่งเป็นอาราบอมด้วย
กูหยิบเองกูหยิบเอง
Spike down B.
ขวาชิดระวังใบ
Last player standing.
อะไรวะ
มี
กูเจอเศษยิงอีกแล้วไอ้สัส
ใครไม่มีหรอ
ใครวิ่งหลัง
มีหลังมาโอ้ยหน้าออกมาอีก
One หลังอีกตัวนึงระวัง
ปืนไม่มีกระสุน
นี่ตัวเอ้ย
Last player standing.
พวกมึงเนี่ยเก่งยังเลยเนาะ
เดินเดียว เฮ้ย
ไปเนี่ย Reloading. แฟด
โดนใบ้ว่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
Spike down B.
โอ้ย
114
สวย
สวย
มาไปไหนวะ
มีอีกตัวนั่นเลยนะเลน่าใน market อ่ะ
ดูให้ดูให้ดูให้
โอ้โหผมพี่อะ เฮ้ย
One enemy remaining.
Right.
Last player standing.
เออ ไปเว้ยเพนกวินทำไมเราไม่เหมือนสายลับเลยวะเพนกวินเรา
สายลับที่อะไรเราเล่น
แม่งเหมือนคอมมานโดบุกเข้า site เลยไอ้สัส ไม่เห็นเหมือนสายลับเลยในการ์ตูนเลย กูเก็บมาจากของไอเนี่ย
กูต้อง smoke ตรงไหนทุกคน
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ย
สมมติเหมือนที่เขาทำกับเรา
แล้วก็ตรงไหนวะ smoke ตรงนี้
เอเอ
มึงเล่นนี่เดี๋ยวกูติดแท็บนู่นให้แล้ว
ตรงไหนสมาร์ทเอตรงไหน
เนี่ย mark ตรงที่เหม่งอยู่เออ
smoke เลยเหรอ
เออฟังเสียงก็ได้เดี๋ยวให้เหม่งขอ ฟังเพื่อน
นี่เนี่ยบอกให้
ครับ
ส่วนมึงอยู่ตรงไหนก็ได้ บีมีคน smoke เลย smoke เลย
เอ้ยกดผิดขอโทษสมาร์ท
เฮ้ย โอ้โหลงจ้องโอ้โห
เพื่อน
โอ้โห
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Spike planted.
โอ้โห
มาเลยน่าอยู่ขวากู
ไม่ใกล้เลย
Last player standing.
นี่เลน่าเลน่ามันยิงยับไหนถ่ายไหนถ่าย
กูสมมติว่ามันเข้าเอ้ยเม้ง
โอ้ดันยันบ้านไอ้เหี้ย
เออ
อื้อหือกระหึ่มเลน่ากระหึ่ม
Spike planted.
เมา
เมาจริง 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 smoke หน่อย smoke หน่อย smoke หน่อยครับ
อุ้ยระวังเอ็ด
ออกมาแบบชิดเจ็ดจัด ไม่มีเบรกไอ้เหี้ยเนี่ย แบบรถ drift มาเลยอะ
Spike planted.
ไม่เว้ยคือ
ได้ครับ
นี่มึงดูดิมันมีเบรกที่ไหน
ไม่อยากเข้าไปอ่ะตำรวจจับเลย
เว้ยไม่เจอ
เออโดนซะ
โอ้ย
เกลียดที่นี่จังเลย
เฮ้ยแมง ไม่ใช่แมง
โอ้ยรถแรง
เดินมิดเข้ามาเดินมิดเข้ามา
ออกไปนะ
ลิ้นกูชาโอ้โห
โอ้ เดินเหี้ยเหี้ย
ไปไหน
Spike planted.
เหี้ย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 
Last player standing.
มาของหมาด้วยไอ้เหี้ยดิ
ไปทุกที่
มันยิงแต่ละตัวสองตัวสี่ตัว
แม่งเล่นคนเดียวแต่ละสี่แต่ละสี่ โอ้
บ้าเปล่าไอ้เหี้ย
เว้ย เจออะไรอย่างนี้
Find you.
Hello there.
กาย
ย
Last player
กำลัง
โอ้
standing. One enemy remaining.
มาแล้ว
Nice try nice try nice try
น่าจะต้องสอง
หัวมันงาน
Loading.
โอ้ โอ้
กดเข้าไป
120
Last player standing.
โอ้โห
120
ต้องลุกไป
And now you have my full attention.
ก็ตรงนี้
ตรงนี้ตรงที่กูยืน
Careful here.
กับตรงที่นายยืน
เอามองเลยอ้อมเร็วเร็ว
อ้าวกูโดนได้กูกด
สโมก
โอ้โหโล่ง
โอ้
โป๊สุดๆ
เลิกกดเอฟ
เหี้ย โอ้ยเหี้ยเลย
ไม่ต้องเก็บ
ดูหลังบ้านให้หน่อยไปดูหลังบ้านให้หน่อย
กดอีอย่างเดียวกดดูดกดอะไรก็ได้
รู้เดินถ่ายมาทาง
มาแล้วพี่
อันนี้
ดีๆกูโป๊เลยพัดเหรอ
อันนี้ซ้ายใกล้หนึ่ง
โอ้โห
แล้วมึง
Attackers win.
โป้เลยเหี้ยไม่
โป๊โป๊
กูสาระแรกกูถือไอ้โดกูอยู่ใช่ปะกูกะแบบเออเดี๋ยวเผื่อมัน smoke ให้แม่งกูจะ smoke เองบอกเฮ้ยกู smoke เองกู smoke เองปึ๊บเบิร์อยู่ smoke ขาย
ไม่แล้วของกูเว้ยของกูเว้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ ไม่จุดกูยังอยู่เลยอะไอ้จุดที่กูอยู่อะ
ไหนไหน
โอ้โห silver สอง
โอ้ยเหี้ย
ซิวสองบ้าเปล่า หมา